หยุดผัดวัน สาม เทคนิค ปลุกพลังเลิกขี้เกียจใน หกสิบ วิ เคยไหมครับที่รู้สึกว่ามีเรื่องต้องทำตั้งเยอะแยะเต็มไปหมด แต่พอถึงเวลาลงมือทำทีไร กลับมีอาการขออีกแป๊บ หรือเดี๋ยวค่อยทำโผล่มาตลอด แล้วก็วนลูปอยู่กับความรู้สึกผิดและไม่สบายใจ จนบางทีก็แอบโทษตัวเองว่าเป็นคนขี้เกียจ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันครับว่าทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง และจะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยปลุกพลังให้เราเลิกนิสัยนี้ได้แบบรวดเร็วทันใจใน หกสิบ วินาที ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าการผัดวันประกันพรุ่ง หรือที่เราเรียกกันว่าอาการขี้เกียจเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัยส่วนตัวเสียทีเดียวครับ แต่หลายครั้งมันเกิดจากกลไกทางจิตใจของเราเอง เช่น ความกลัวที่จะล้มเหลว ความเบื่อหน่ายในงานที่ต้องทำ หรือแม้กระทั่งความไม่แน่ใจว่าเราจะทำมันสำเร็จได้จริง ๆ หรือเปล่า เมื่อสมองเรารับรู้ถึงความรู้สึกไม่สบายใจเหล่านี้ มันก็จะหาวิธีหลีกเลี่ยงโดยการเลื่อนสิ่งนั้นๆ ออกไปก่อน ซึ่งนั่นก็คือการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าจะมีเทคนิคเด็ด ๆ อะไรบ้างที่จะช่วยให้เราเอาชนะความขี้เกียจได้ในพริบตา เทคนิคแรกที่อยากแนะนำคือกฎ ห้า นาทีครับ วิธีการก็ง่ายมากๆ แค่บอกตัวเองว่า ฉันจะทำสิ่งนี้แค่ ห้า นาทีเท่านั้น ลองคิดดูนะครับ แค่ ห้า นาทีเอง มันอาจจะฟังดูเล็กน้อย แต่การเริ่มต้นทำนี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อเราได้เริ่มลงมือทำจริง ๆ บ่อยครั้งที่ความรู้สึกต่อต้านหรือความขี้เกียจจะค่อยๆ จางหายไป แล้วเราก็จะรู้สึกสนุกหรืออยากทำต่อไปจนเสร็จเองครับ เทคนิคที่ สอง คือ การแบ่งงานเป็นส่วนเล็กๆ ลองนึกภาพว่าเรามีงานชิ้นใหญ่ที่ต้องทำให้เสร็จ แทนที่จะมองภาพรวมที่ดูน่ากลัว ลองซอยย่อยงานนั้นออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่สามารถจัดการได้ง่ายขึ้น เช่น ถ้าต้องเขียนรายงานก็อาจจะแบ่งเป็น หาข้อมูล ร่างโครงเรื่อง เขียนบทนำ เขียนเนื้อหาแต่ละบท สรุปผลและตรวจทาน การที่เรามองเห็นขั้นตอนที่ชัดเจน แล้วรู้สึกว่าแต่ละส่วนนั้นทำได้ไม่ยาก ก็จะช่วยลดความกดดัน และทำให้เรามีกำลังใจที่จะเริ่มต้นทำทีละขั้นได้ง่ายขึ้นครับ และเทคนิคสุดท้ายที่ทรงพลังไม่แพ้กันคือ การกำหนดรางวัลให้ตัวเองครับ เมื่อเราทำเป้าหมายเล็กๆสำเร็จ เช่นทำงานส่วนหนึ่งเสร็จตามที่ตั้งใจไว้ ก็ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจ อาจจะเป็นการพักผ่อนดื่มน้ำเย็นๆสักแก้ว ฟังเพลงโปรดสักเพลง หรือเดินยืดเส้นยืดสายสักครู่ การให้รางวัลตัวเองจะช่วยสร้างแรงจูงใจเชิงบวกทำให้เราอยากทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จมากขึ้น เพื่อที่จะได้รับรางวัลนั้นๆ ครับ แล้วลองนึกถึงสถานการณ์จริงดูนะครับ สมมุติว่าคุณมีกองเสื้อผ้าที่ต้องซักกองโต แทนที่จะคิดว่าโอ้โห เยอะขนาดนี้คงไม่มีวันซักเสร็จแน่ๆ ลองใช้กฎ ห้า นาทีดูครับ บอกตัวเองว่าฉันจะหยิบเสื้อผ้าไปใส่เครื่องซักผ้าแค่ ห้า นาที หรือถ้าต้องจัดบ้านที่รกไปหมด ลองแบ่งเป็นวันนี้จะจัดแค่โต๊ะทำงาน การเริ่มต้นด้วยส่วนเล็กๆ แบบนี้ จะช่วยให้คุณจัดการกับงานใหญ่ ๆ ได้อย่างไม่รู้สึกท้อแท้ และเมื่อคุณจัดโต๊ะทำงานเสร็จ ก็อาจจะให้รางวัลตัวเองด้วยการดูซีรีส์ตอนโปรดสักตอนก็ได้ครับ การนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราเอาชนะความขี้เกียจและจัดการกับงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ไม่เพียงแค่นั้น มันยังช่วยลดความเครียด ความรู้สึกผิด และเพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเองทำให้เรามีเวลาว่างไปทำในสิ่งที่ชอบจริง ๆ มากขึ้นด้วยครับ สรุปแล้วการผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเกินไปครับ ด้วยเทคนิคกฎ ห้า นาที การแบ่งงานเป็นส่วนเล็กๆ และการกำหนดรางวัลให้ตัวเอง เพียงแค่ หกสิบ วินาทีในการตัดสินใจเริ่มต้น ก็สามารถปลุกพลังให้เราก้าวข้ามความขี้เกียจไปได้ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าการลงมือทำนั่นง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย